สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ซูโม่มีอะไรมารีวิว
ทีวีของเล่นตรงนี้
ของเล่นชื่อว่าอะไร
ของเล่นที่วางดัง
อันนี้จะเป็นตัวต่อเครื่องมือช่างนะครับ เราจะมาให้ซูโม่รีวิวกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีอะไรบ้างนั้นเพื่อนนะ พร้อมแกะหรือยัง
ตรงแล้ว
พร้อมแล้วก็แกะเลย ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วเพื่อนนะ ก็จะเป็นชุดประกอบแบบนี้เราจะต้องมา
ไปอันนี้ของลูโม่
ประกอบกันนะเพื่อนนะ จะเป็นชุดเครื่องมือช่าง อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะเพื่อนนะ มันก็จะเป็นโต๊ะให้เรา ประกอบต่อกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะขอประกอบตั้งขาโต๊ะมันก่อนเนาะซูโม่ขอดูข้างในมันมีอะไรบ้างขอดูหน่อย
มีอันนี้
อันนี้มีหมวกด้วย มีหมวก safety ด้วยสีเหลือง นี่นะครับ สำหรับช่างโดยเฉพาะเลย เอาไว้ใส่นะครับ เวลาที่มีการ ซ่อมหรือประกอบนะครับ
ออกมาแล้ว
ขอดูซิข้างในมีอะไรบ้าง เอามา ขอพ่อดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างที่อยู่ในถุงนี้นะ จะมีพวกเลื่อย พวกประแจ พวกคีมต่างๆนะเพื่อนนะ
เจ๊ออกมาเลยเจ๊
โอเค นี่เนี่ยแซลมอนนะถืออะไร อันนี้น่าเป็นค้อนน่าเป็นเสามันหรือเปล่า
แล้วก็
อันนี้น่าเป็นเสามันนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาประกอบโต๊ะ ให้มันเป็นโต๊ะก่อนนะเพื่อนนะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่ามันจะเอาเครื่องมือใส่ตรงไหนได้บ้างนะเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย โอเคไหม
เจ๊
โอเค ตอนนี้เราก็ประกอบโต๊ะนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะ
แม่บอกดูหน่อย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องมือช่าง นี่แล้วก็จะประกอบโต๊ะกันแบบนี้นะเพื่อน ว่าไงครับหัวหน้าช่างโฟร์แมน ประกอบเสร็จหรือยัง
ทำกดแบบนี้
ทีนี้เราจะมาเอาที่ล็อกเหล็กตรงนี้นะ นี่มายึดกับโต๊ะก่อนซูโม่ ซูโม่เอาน็อตมายึดตรงนี้ ซูโม่ครับ เราต้องหาน็อตมายึดตรงนี้ น็อตอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้มันค้อนตะปู เราต้องหาน็อตนะ เดี๋ยวเรามาดูน็อตกันก่อน น็อตใส่ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นน็อตสีดำ
รถสีดำ
ใช่ เดี๋ยวหาน็อตนี่ไงน็อตสีดำได้แล้ว
รถสี
นี่ เราจะขันจากข้างล่างลงไปเหรอ เดี๋ยวข้างมันก็ต้องมีน็อตตัวเมียข้างล่างด้วย อย่างนี้ โอเค เอาน็อตมาทั้งหมด4ตัว
ไหน นี่
น็อตตัวเมียจะเป็นสีแดง นี่อันนี้เป็นน็อตตัวผู้นะ
นี่นาย
อันนี้เขาเรียกว่าน็อตตัวผู้ จะเป็นสีดำนะ เราต้องใช้ทั้งหมด4 ตัว
อีสีแดง
อันนั้นเป็นประแจครับ
แดงแดงเหรอ
เป็นประแจที่ใช้ขันครับ
อันนี้บอกกับมือ
ส่วนตัวนี้เขาจะเรียกว่าน็อตยึดตัวเมีย นี่จะเป็นสีแดงนะ น็อตตัวเมียจะยึดกับน็อตตัวผู้ตรงนี้ นี่นะครับเพื่อน
ไหนไหน
เราก็จะขัน นี่ ขันใส่กับน็อตตัวนี้นะ โอเค ก่อนอื่นเราต้องเอาเครื่องมือช่างขึ้นมาวางก่อน อยู่ไหนเอ่ย อันนี้อยู่ตรงไหนอ่ะซูโม่ไปไหน ที่วางอยู่ตรงนี้ ที่ยึดเหล็กอ่ะ นู่นไง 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 เอามา พ่อก็จำไม่ได้ว่ามันชื่อเรียกว่าอะไร โอเค ทีนี้เราก็จะเอาวางลงตรงนี้นะอาโม่ใส่น็อตสีดำ ใส่ลงไปเลย ใส่ได้ไหม
ได้ได้
โอเค พ่อก็จะใส่ตรงนี้นะ เอาทีนี้นิดนึง
สองดำ
เอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปครับ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่ง ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับต่อไปนะเราจะใส่พ่อจะใส่น็อตตัวเมียข้างล่างนะให้โม่ประแจมา
ตั้งแล้วไหน
ไขควงอยู่ไหนลูกไขควง หาไขควงมาเร็ว นี่ไงด้ามไขควง อ้าวแล้วไขควงมันไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่เขาสวมใส่นี่เลยใช่เปล่า ไม่ได้ สวมไม่ได้มันต้องใส่น็อตก่อนเหรอ เดี๋ยวนะนี่ไงน็อตอันนี้มันใช้น็อตตัว นี่ไงอันนี้ประแจ
มาเตเหรอ
จะเป็นไขควงแฉกจะใช้ตัวนี้นะตัวนี้จะขันตรงนี้นะโอเคไหม
ครับ
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องใส่ด้ามมันก่อนใส่ด้ามมันก่อน
มาเต
ไม่ใช่ด้านนู้นด้านนู้นลูกผิดด้าน ได้ไหม
ไม่ได้
ใส่ให้ถูกข้างนะไหนพ่อจะลองใส่ให้ดู โอเคได้แล้วต่อไปขันเดี๋ยวพ่อจะเอาน็อตตัวเมียใส่ก่อนนะเอาขันตัวนี้ก่อนอันดับแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะอาคารหมุนไปเลยหมุนไปเรื่อยๆให้มันแน่น ตอนนี้ช่างใหญ่ก็กำลัง ขันน็อตนั่นเพื่อนนะ ช่างใหญ่ซูโม่นะ บรรลัยการช่างนะครับ สโลแกนซ่อมให้พังนะครับโอเคแน่นแล้ว ต่อไปตัวนี้เดี๋ยวพ่อจะเอา น็อตตัวเมียเข้าไปข้างล่างก่อนนะเพื่อนนะเพื่อให้มันยึดติดเอาหมุนเลย เดี๋ยวได้แป๊บนึงหมุนกลับก่อน หมุนกลับก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันทวนเกลียวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงโอเคหมุนเลย ช่างใหญ่ บรรลัยการช่าง อ้าวหลุดจนได้ขันให้แน่นครับ ช่างจะต้องขันให้มันแน่นนะไม่งั้นมันจะพัง เข้าใจเปล่า โอเคแน่นแล้วต่อไปตัวไหน
ตัวนี้
ต่อไปตัวไหนครับ ไหนอันนี้นะ โอเคเดี๋ยวพ่อเอาน็อตเดี๋ยวพ่อจะเอาน็อตตัวเมียเข้าไปข้างล่างก่อน โอเคหมุน ไปเลยช่างใหญ่ หมุนให้แน่นนะ แน่นยัง
นี่ไง
ออกแรงอีกออกแรงอีกยังไม่แน่นเห็นไหมเนี่ยพ่อยังหมุนได้อยู่เลยเนี่ยเห็นไหม แน่นแน่น โอเคต่อไปตัวนี้น็อตตัวเมียอีกตัวหนึ่งขอหน่อย ขอน็อตตัวเมียหน่อย
ตัวมีเหรอ
อยู่ไหนอ่ะนี่ไงเอาไหมพ่อ อันนี้ก็น็อตตัวเมียนะ โอเคเอาใส่ข้างล่างเดี๋ยวให้ดูช่างนะนี่เวลาพ่อใส่พ่อจะใส่ตรงนี้นี่ไง ข้างล่างก็จะมองไม่เห็นนะ มันน่าจะมองฝั่งนี้เนี่ย นี่ไงเห็นไหมเนี่ยน็อตสีแดงอยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ย นี่เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นโอเคเรามาใส่กันเลย
อยู่ตรงนั้นเหรอ
อ่ะเหลือตัวนี้ตัวเดียวนี่ไงอ่ะหมุน หมุนได้แล้วช่าง หมุน หมุนแน่นๆนะช่างนะ ต้องมั่นใจนะครับว่าไม่หลุด หมุนไปเลยนี่ไงครับช่างกำลังหมุนน็อตสกรูตรงนี้เข้าไปอยู่นะ หมุนให้มันแน่นเลยเพื่อกันไม่ให้มันหลุดนะเพื่อนนะ โอเคเรียบร้อยแล้วตบมือเย่บรรลัยการช่างเรียบร้อยนะครับต่อไปนะฮะเราก็จะเอาเครื่องมือมาเก็บก่อนนะครับนี่มันจะมีที่เก็บเครื่องมือเยอะแยะเลยตรงนี้นะครับเราก็จะเอาพวก เครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีทั้งประจงประแจมีทั้งเลื่อยนะ มีทั้งโอ้โห ไขควงเอยเฟืองเอยโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะให้ ซูโม่เนี่ยเอาเครื่องมือช่างเนี่ยเก็บข้างบนก่อนนั่นเพื่อนนะเรามาเก็บกันก่อนโอเคครับ โอเคตอนนี้เราก็เอาเครื่องมือช่างนะครับมาเก็บไว้ในโต๊ะช่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นรูปเป็นร่างหน้าตาก็จะสวยงามแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็จะมีเครื่องมือช่างต่างๆนะครับนี่วางเรียงรายอยู่แบบนี้ ข้างล่างก็จะเป็นโต๊ะเก็บของด้วยว้าวแล้วก็เขียนว่าทูนะครับเป็นเครื่องมือช่างนะครับเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้ก็จะสามารถหมุนได้ด้วย นี่เป็นฟันเฟืองหมุนได้เห็นไหม ซูโม่ลองหมุนดู นี่นายช่างใหญ่นะครับสโลแกนซ่อมให้พังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ยึดเหล็กนะเวลาเราจะตัดเหล็กเนี่ยนะเราก็จะเอา มายึดแบบนี้นะครับ นี่ซูโม่เนี่ยเห็นไหมเวลาเราจับเหล็กเนี่ยเราจะใช้แท่นยึดตรงนี้นะในการยึดกันนะครับนี่ เราก็จะหมุนเข้าหมุนออกตรงนี้ หมุนเข้าหมุนออก นี้ ได้ไหม
ได้
โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เก็บ ไขควงเนี่ยก็จะมีไขควงนะ
ใจกูลังเหรอ
ใช่ที่เก็บไขควงในมือซูโม่ก็จะมีเลื่อยกับค้อนนี่ขอดูค้อนนี่แข็งแรงไหม โอ้แข็งแรงใช้ได้ <laughs> หมวกหล่นเลยอันนี้จะเป็นค้อนนั่นเพื่อนนะก็จะมีค้อนมาให้ด้วย นี่แล้วก็จะเก็บไว้ตรงนี้ โป๊กโป๊กโป๊ก หล่นอีกแล้ว นี่นะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะนี่คือโต๊ะช่างนะ เราก็สามารถที่จะ ฝึกซ่อมฝึกเล่นนะครับได้นะฮะฝึกทักษะในการใช้เครื่องมือช่างนะครับสำหรับเด็กผู้ชายเด็กวัยรุ่นในการซ่อมนะฮะ ว้าวแล้วก็ประแจตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเหมือนเลื่อนได้ด้วยเหมือนของจริงเลยนี่สามารถปรับระดับได้ ให้เล็กให้กว้างให้ใหญ่นะนี่โมดูนี่เห็นไหมมันปรับระดับได้ด้วยเห็นไหมเนี่ย นี่ปรับให้มันเล็กก็ได้ นี่อันนี้ปรับให้มันใหญ่ก็ได้ โอเคไหม ลองหมุนดู เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวประแจ ใช้หมุนนะเพื่อนนะปรับซ้ายปรับขวาได้ นี่แล้วก็เวลาหมุนแล้วก็จะเอามาใส่ตรงนี้ นี่แล้วก็หมุนเลยนะใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็หมุนเลยเนี่ย
ไม่
ว้าวมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กด้วยเห็นไหม
โอเคโอเค
เห็นไหม
เด็ก
แซลมอนอยากเล่นไหม น้องแซลมอนก็อยากเล่นด้วยนะอยากเล่นกับพี่ซูโม่อยากเล่นเครื่องมือช่างกับพี่ซูโม่นะ
ไม่
โอเคสำหรับวันนี้ก็สนุกมากนะเพื่อนนะได้ประกอบของเล่นได้ประกอบเครื่องมือช่างกันแล้วก็คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องซูโม่ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายซูโม่บ๊ายบายก่อนลูก
บา
อย่าลืมกดติดตามช่องซูโม่ด้วยนะครับ
ย